เบิร์ดอยู่เพื่อแตงโมเสมอ ช่วยทีมงานจัดเก้าอี้ เตรียมรับแขก ร่วมพิธีไว้อาลัย ยังคงตั้งใจทำทุกอย่างเพื่อหญิงสาวผู้ซึ่งเป็นที่รักอย่างสุดความสามารถสำหรับเบิร์ดเทคนิค แฟนหนุ่มของแตงโมนิดาพัชรวีระพงษ์นักแสดงสาววัย 37 ปี ที่ได้เสียชีวิตจากเหตุการณ์พลัดตกเรือจมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยล่าสุดโลกโซเชียลได้มีการแชร์คลิปวิดีโอสั้นๆ ซึ่งเผยให้เห็นภาพเบิร์ดเทคนิค ขณะกำลังช่วยทีมงานจัดเตรียมสถานที่สำหรับพิธีไว้อาลัย ให้กับการจากไปของแตงโมนิดา ณ โบสถ์เสรีภาพกรุงเทพ ถนนกาญจนาภิเษกซึ่งในคลิปดังกล่าวจะเห็นว่าเจ้าตัวกำลังตั้งอกตั้งใจช่วยหยิบเก้าอี้ขึ้นมาจัดวางไว้ตามจุดต่างๆ เพื่อให้แขกที่เดินทางมาร่วมงานในวันที่ 11 12 และ 13 มีนาคมนี้ได้รับความสะดวกสบายอย่างที่สุด ในขณะเดียวกันบนอินสตาแกรมของเบิร์ดก็ยังได้โพสต์รูปถ่ายกับภาพของแตงโมนิดาพร้อมถือช่อดอกไม้ช่อโตในมือ นอกจากนั้นแล้วเจ้าตัวยังได้เขียนแคปชั่นฝากไปถึงผู้ใหญ่ใจดี ที่ช่วยส่งลูกโป่งสีชมพูมาประดับตกแต่งภายในบริเวณงาน ซึ่งมีใจความว่าขอบคุณสำหรับลูกโป่งนะครับ โมคงชอบมากๆครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ